นายดำรงสิริวิชยกิจวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ช่วงที่ผ่านมานะครับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา เอ่อ เมืองแห่งทะเลภูเขา หนาวสุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่พระอริยสงฆ์มั่นคงความสะอาด เอ่อ นักท่องเที่ยว แหมต้องต้องต้องน่ายินดีกับจังหวัดเรานะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยมาบ้านเราเยอะมากเลย
ครับกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ ในนามของผู้รับผิดชอบด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ก็ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่จังหวัดเลย ยินดีที่จะมีท่านมานำในการที่จะดูแล พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลยในทุกๆด้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เบื้องต้นก็ต้อง ขอขอบพระคุณชาวจังหวัดเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมมือการรับวัคซีนจนถึงร้อยล้านโดสก่อนที่จะขึ้นศักราชใหม่ นะครับ สำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำวันพุธที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนสถานการณ์ของจังหวัดเลยนะครับเราแถลงข่าวทุกวันพุธ ถ้าถัดจากวันพุธ ที่แล้วจนมาถึงวันนี้นะครับรวมติดเชื้อ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับทั้งสิ้น เจ็ดสิบ รายนะครับแต่วันนี้พบผู้ป่วย สาม รายนะครับเป็นผู้ป่วยนอกพื้นที่ สอง รายครับ อยู่ในพื้นที่ หนึ่ง รายนะครับ เรามีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสาม รายนะครับขณะนี้ หายป่วยแล้ว สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายครับยังรักษาตัวอยู่ แปดสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตอยู่ที่ สี่สิบสอง รายแล้วก็ นำเข้าเสียชีวิตอีกหนึ่งรายนะครับก็รวมเป็น สี่สิบสาม นะครับวันนี้หายป่วยกลับบ้าน สิบสอง รายนะครับจากอำเภอภูเรือ ห้า รายด่านซ้าย เจ็ด รายนะครับจังหวัดเลยมีสถิติการป่วยอยู่ลำดับที่ หกสิบห้า ของประเทศไทย นะครับ สำหรับนอกพื้นที่ สอง รายซึ่ง เข้ามาจังหวัดเลยก็คือมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่ง รายเพชรบูรณ์ หนึ่ง ราย นะครับ สำหรับติดเชื้อในจังหวัด หนึ่ง รายนั้นก็อยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลศรีสองลักษณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเลย นะครับ รายนี้ก็มีประวัติเสี่ยงก็คือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันจาก จังหวัดขอนแก่นซึ่งเดินทางมาเยี่ยมนะครับ ข้อมูลตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมจนถึง หกสิบสี่ นะครับ จนถึง ห้า มกราคม หกสิบห้า มีเสียชีวิต หนึ่ง รายนะครับ รายที่เสียชีวิตนะครับ เป็นผู้ป่วยชายไทย หกสิบเจ็ด ปีครับ เป็นผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลทรายขาว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ไม่มีประวัติการรับวัคซีนนะครับ มีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับ รายนี้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวังสะพุง ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับ อาการ ไม่ดีขึ้นคณะแพทย์ก็เลยส่งต่อมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับ รายนี้ก็ สรุปแล้วเป็นผู้ป่วยที่ ปอดติดเชื้อจากโควิด สิบเก้า นะครับ มีอาการเลวลงเรื่อยๆนะครับ ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ก็แพทย์ก็ดำเนินการดูแลรักษาตามแผนการรักษานะครับ จวบจนวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบสี่ ผู้ป่วยก็เสียชีวิตนะครับ แพทย์วินิจฉัยสุดท้ายก็คือ ติดเชื้อในกระแสเลือด ปอดติดเชื้อจากโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจำนวน แปดสิบเอ็ด รายนี้เป็นผู้ป่วยสีเขียว มีอาการเล็กน้อยก็อยู่ที่ หกสิบหก รายนะครับ มีอาการปอดอักเสบไม่รุนแรงคือสีเหลืองอยู่ สิบเก้า รายนะครับ สีแดงก็คือปอดอักเสบรุนแรง ห้า ราย ภายใน ห้า รายก็ใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่ง ราย นะครับ จำนวนเตียงนะครับ ซึ่งอาจจะมีปัญหาในหลายจังหวัดซึ่งเกิดการระบาดนะครับ เช่นที่อุบลราชธานี ต้องเปิดโรงพยาบาลสนาม แต่จังหวัดเลยนะครับ ก็รายงานเบื้องต้นแล้วว่าเรามีผู้ป่วยอยู่ แปดสิบ กว่ารายนะครับ ดังนั้นเตียงของเรามีความพร้อมนะครับ สำหรับเรื่องของวัคซีนนะครับ ขณะนี้ เราฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วจากฐานทะเบียนราษฎร์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า จากการสำรวจนะครับ ดังที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรายงานในเบื้องต้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ นั่นคือเข็มที่หนึ่งนะครับ ส่วนเข็มที่สองเราฉีดใกล้เคียงกันนะครับ ก็ อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งขณะนี้สิ่งที่อยากประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ ก็คือ เรื่องของกลุ่ม ที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มที่หนึ่ง เมื่อกี้ผมแจ้งในเรื่องของการเสียชีวิตของผู้ป่วย หกสิบสี่ ปีที่ตำบลทรายขาวนะครับ รายนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ ถ้าฉีดวัคซีนผมก็คิดว่ารายนี้น่าจะอาการไม่รุนแรงและก็ไม่เสียชีวิตนะครับ ดังนั้นในกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มทั่วไปก็แล้วแต่นะครับ ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอความกรุณานะครับ ท่านสามารถที่จะไปรับวัคซีนได้ที่ศูนย์ฉีดทุกๆอำเภอ